สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับนะ ก็ที่กกอกก็ขนของมาหมดแล้วนะครับนะ ขนของมาหมดแล้วนะครับ ก็วิ่งมา พ่อผู้ใหญ่นิ่มกับแม่ออฟก็กำลังจะตามมา ลุงพันธุ์ก็กำลังจะตามไล่กันมา เราก็วิ่งมาดูพี่น้องเอ้ย เจอรถใครรู้ไหมครับ นี่อีกคันหนึ่งนะฮะ นี่ใส่ของมานะฮะ สี่ลัง ลังเสื้อผ้าสี่ลังนะครับ อยู่ข้างบนหัวเกะหลังคารถ และข้างในก็จะเป็นของ เป็นพวกถ้วยชามกะละมังถังหม้อนะครับ ที่ใส่ในถุงดำไว้แล้วก็ยกขึ้นรถน้องโอ้ เป็นถ้วยชามนะครับ เป็นหม้อนะครับ น้องโอ้ก็มาช่วยขนด้วยนะครับ ตอนนี้วิ่งมาก็มาเจอวิ่งตะลอมตะลอม <laughs> โอ้ แบบวิ่งใจเย็นมากๆอ่ะพี่น้องเอ้ย วิ่งแบบใจเย็นแบบชิลๆสไตล์โอ้นะ สไตล์โอ้สตอรี่ วิ่งรถนี่ไม่สนฟ้าสนลมอ่ะ ฉันจะไปอย่างนี้ของฉันอ่ะ ฉันจะไปแบบเนี้ย ฉันพอใจอ่ะ คุณอยากรีบคุณก็แซงไปอ่ะ อย่างเงี้ยนะครับ
ทำไมพ่อแม่ไม่ดูลูก
โอ้ย เด็กน้อยนะครับ นะครับ นี่นะ โอ้สตอรี่ <laughs> ดูวิ่งนะครับ ตอนนี้รถผมใช้ความเร็วอยู่ประมาณ 40 40 น้องโอ้น่าจะวิ่งประมาณ 50 นะครับ วิ่งประมาณ 50 ผมวิ่งอยู่ 40 <laughs> โอ้ยหนัวจะเป็นเจิบคักเจิบ <laughs> สุดยอดวิ่งรถอ่ะ นี่แหละครับ โอ้ เวลาไปไหนมาไหนแกจะขับอย่างเงี้ย ไม่สนฟ้าสนลมนะ แกจะไปอย่างเงี้ย โอนพอใจมันจะไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆชิวๆขับรถแบบสบายๆนะครับ วิ่งมานะครับ เดี๋ยวพอออกจากเตางอยเดี๋ยวเราค่อยแซงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปแวะที่บายพาสสกลนครนะครับ เดี๋ยวจะไปซื้อของไปทำอาหารเพิ่มนะครับ ก็จะมีน้องโอ้นะ มีพ่อออฟนะครับ แม่นิ่มพ่อออฟ แม่ออฟพ่อนิ่มนะฮะ <laughs> แม่ออฟพ่อนิ่ม น้องโอ้ลุงพันธุ์นะครับ เดี๋ยวดูว่าจะมีใครไปอีกไหม ก็พอดีจะทำอาหารนะครับ กินกันตอนเย็นนะครับ ก็ไม่แน่ก็จะให้พ่อนิ่มพักที่บ้านจะสะดวกกว่าไหม เดี๋ยวมันขึ้นอยู่กับพ่อนิ่มนะครับนะ ขึ้นอยู่กับพ่อนิ่มครับ เดี๋ยวจะพักที่ตรงนั้นก็ได้นะครับ จะกางเต็นท์หรือว่าจะพักในห้องก็ได้นะครับ น่าจะพักที่ระเบียงจะง่ายกว่านะครับ จะกางเต็นท์พักที่ระเบียงจะง่าย คือมันได้อากาศแบบเย็นๆเลย นู่นนะครับ กวักมือให้ผมแซงนะครับ มันแซงไม่ได้ ไม่อยากแซงนะ กวักมือไว้ไว้นู่นน่ะ กวักมือไว้ไว้ให้ผมแซงไอ้ FC นะครับ ผมไม่แซง ผมจะไปอย่างเงี้ย จนกว่าจะถึงเต่างอยนู่นแหละ <laughs> พอใจครับ ไม่อยากแซงครับ นะ แกกวักมือให้เย็บเย็บเหมือนตีไฟผ่าหมาก <laughs>
เขาไม่รู้ว่าพี่เขาทำคลิปไง
น้องโอ้ไม่รู้ว่าผมทำคลิปข้างหลังแกไง แกคิดว่าผมขับรถตามเลยจะให้แซง เดี๋ยวผมทำคลิปดักแกอยู่ตอนนี้นะครับ น้องโอ้สตอรี่ มาดักผมตั้งแต่เมื่อเช้า
ฝากเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ
ครับ โอ้นี่ตามตลอดนะว่าจะไปไหนบอก พี่อยู่ไหนว่างั้นน่ะ ยังไม่ถึงเลยเพิ่งออกนะน่ะ ผมจะถึงกกอกเที่ยงนะพี่ว่างั้นนะ จะมาช่วยขน นะครับ จะมาช่วยขน โอ้ก็เอารถช่วยใส่ด้วยช่วยขนช่วยยกนะ แกก็ ช่วยจนเสร็จนะครับเนาะช่วยจนเสร็จ น้องโอ้นะครับ อันนี้ตัวแสบนะ แสบแบบสไตล์โอ้สตอรี่ แสบแบบกวนๆนะเขาเรียกว่ากวนๆนะ ดูแค่การขับรถนี่ก็รู้แล้วว่าโคตรกวนเลย <laughs> ถ้าเป็นลุงจิมนี่ไปแล้วนะครับ ลุงจิมนี่เหยียบเลย
น้องขับกินลม
แต่น้องสไตล์โอ นะครับ สไตล์โอก็ขับแบบนี้แหละ ไม่ว่าแกจะไปไหนอ่ะ สกลนครมุกดาหารแกก็ขับชิวๆเรื่อยๆเขาเรียกว่าไปแบบสบายๆไม่ซีเรียสนะครับ
คันเล็กๆอ่ะใส่ของได้เยอะมากเลยนะคะ FC
เยอะนะ อย่ามองแค่หลังคาว่ามีแค่4ลังนะครับ ต้องดูในรถ
ในรถเต็มเลยนะคะน่ะ
ในรถนี่เป็นเครื่องครัวนะครับ ที่น้องโอยัดเข้าไปเต็มเปี้ยเลย
ถ้วยชามกะละมัง
ถ้วยชามกะละมังหม้ออัดเข้าไปในรถน่ะ ใส่ถุงดำแล้วก็มัดมัดมัดแล้วก็อัดเข้าไป
บายวันนี้ใช่อ๋อยังมีรถข้างหน้ามาอยู่
ยังไปไม่ได้มันมีรถไอ้นั่นอยู่สวนมาอยู่ นะครับ
อืม
นะครับ ก็แซงน้องโอ้มานะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องรีบไปที่ตลาดใบพัดก่อน นะครับ ไปซื้อของตลาดใบพัดแล้วก็ จะได้ต่อ
ไหนดูที่ลูกอะไรอ้าปากดูสิ
นะครับ เพราะว่าต้องรีบไปก่อนที่เพื่อนๆจะไปถึง นะครับ
ถุงเห็ดขึ้นแล้วใช่ไหม
ขึ้นหมดแล้วก็ไอชุดเห็ดก็ยังอยู่นี่แหละ
ไม่ถุงเห็ดถุงเดียวหนู
ไม่รู้ดิ
สาวปาน
ไม่รู้นะถ้าอยู่ในรถก็อยู่นะ
เออขึ้นแล้ว มีสาวปานเอามาให้ เห็ดป่าโลก
นะครับก็วิ่งไป แต่วันนี้เป็นความอบอุ่นจริงๆนะ โอ้โหนะครับไม่ว่าหลายคนมาช่วยกัน ช่วยเก็บช่วยยกช่วยจัดนะครับ ย่าอาชินะครับเบนซ์กกอก สาวปานกกอก นะครับพี่นาที นะครับลุงพันธ์
น้องทัพภู
แล้วก็ทัพภู มีทัพภูแล้วก็ น้องโอสตอรี่ นะครับ แล้วก็มีพ่อนิ่มแม่ออฟ นะครับ หมดหรือยัง นะครับที่ได้มาช่วยนะ
แม่พี
แม่พีกกอก นะครับ ที่มาช่วยเก็บช่วยจัดนะครับช่วยเก็บช่วยจัด โอ้ยจนเสร็จนะครับพึบพับพึบพับเร็วมากนะครับช่วยกันคนละไม้คนละมือ นะครับ ก็เสร็จไวเกินกำหนดนะครับตอนแรกผมว่าจะเสร็จประมาณ6 โมงนู่นแหละ 5-6 โมงถึงจะเสร็จ นี่บ่าย 3 โมงเสร็จเลย นะครับเก็บอยู่3 ชั่วโมง นะครับของมันกระจายไงฮะมันต้องเก็บเข้าเป็นถุงเข้าใส่ถุงแล้วก็ใส่ลังอะไรไว้อย่างเงี้ย นะครับ ก็ได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนๆ นะครับยูทูบเบอร์กกอก ดีใจนะครับที่ ยังได้เห็นเพื่อนๆนะครับ มาช่วยกันคนละไม้คนละมือก็ประมาณนี้นะครับนะ FC ขอบพระคุณทุกท่านมากขอบคุณยูทูบเบอร์กกอก นะครับขอบคุณเพื่อนที่ดีมิตรสหายที่ดีขอบพระคุณอย่างมาก นะครับก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับแต่เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ